มาเบิ่งวิธีเฮ็ด เฮ็ดขาหมักทั่ว
อยากไปสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า
วิธีวิฮะ วิธีเฮ็ดขาหมักทั่ว วิธีปลูกหมักทั่ว วิธีเฮ็ดขาหมักทั่ว อืมมันน้อยก็ใส่สอง นี่ เดี๋ยว <laughs> ซักไวๆ เพื่อนเฮ็ดขาหมักทั่ว เอา เอาแน่นๆได้ จุบจุบลงตั้งห้าบาทติล่ะ
มันบ่แน่นบอนได้จ้า
หมู <laughs> หมูกินคะลือคะลือมา มาเบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดขาหมักทั่วนี่ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดขาหมักทั่ว เพื่อสิได้ลักนึ่งนะ ไปหาตัดว่าซั่น แต่เฮาบ่ได้ตัดเองดอก <laughs> ฮ่าฮ่า <laughs> พอดีเลยดิ
ลิ้นพุด
พอดีเลย กูยังหัวเลยขาหมักทั่วเป็นกะลักกะล้อแท้
ไปเลยจ้า เจ้าคือแม่ย่างกับบ่ลบ
ขาหมักใช่มินคือบ่
นี่ไปนะ มันไม่ใช่หรอวะ
ขาหมักทั่วจนจนคนขึ้นได้ พอดีสวยเลย อยากโหดิ มึงแน่ต้นอย่างก็ซื้อสิได้แซมหลายอยู่ตายหลาย บอบอ
อะไรฮะ
ไม่สุด
น่ะไม่ใช่แทน
ไม่จ้ะไม่สุดจ้ะ มันบ่สุดปุ๊
ตายนี่กับบ่แม่นจ้า
แม่ หลายแล้วปลูกทั่วปุ๊ ปุ๊ฟังนี่กะ ปุ๊ลงไป แล้วก็ฟังนี่อีก ยังเฮ็ด ยังเฮ็ดคางหมดแล้ว อ้าว มึงแน่มักทั่วเพิ่นนี่เป็นแถวเห็นบ่พะวูพะแวอยู่งามงาม แน่นี่ เบิ่งประมาณน่าสิได้พันพุ่นละเป็นพัน พันค้างพุ่นละอืม งามงามเลยพะวูพะแวอยู่เบิ่งแน่นี่ เห็นบ่ อันนี้อย่างแถวนี้ปลูกแล้วแล้ว ปลูกยังทางลุมผมยังปลูกบ่แล้วเพราะว่า ทางลุมอะถ้าให้เบียร์อย่างแก้ ป้าไปคน ไปคนอันคาหมักทั่วพี่น้อง เบิ่งหมักทั่วบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกหมักทั่วหน้าฝนนี่ดีเด้อทุกคนบ่ได้โหดน้ำอืม เบิ่ง มันก็ได้ความมันยังงามเห็นบ่ ปลูกหน้าฝนนี่ดีดีราคาปีนี้ดีเด้ หมักทั่วราคาปีนี้ดีหึ ใช้เอาติล่ะ เอาเอาเอา เอาเอาถ้าสุโตบ่กินแล้วกันกินเอง เมื่อในเมื่อวานนี่มาปลูกมันแถวอันรองยางนี่ เห็นไหม มาปลูกมันแถวรองยางเมื่อวานนี่ปลูกนู่นนะ แซมไปปลูกไป เพราะว่ามันก็น้อยเดียวกะเป็นราคาจะได้พี่น้องเอ้ยมันก็ได้ ผู้ใดมีที่มีทางหลายฮะนะเป็นเท่าแก่พุ่นละได้ห้าสิบล้านหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านพุ่นนะ เบิ้ง สาวๆเพิ่นสิหาหน่อไม้ โอ้โหสับลาบอยู่ อู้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 
เนื้อง
อึบ ผู้นี้ <laughs> สัก บักทั่วแบบต้นที่เราเฮ็ดค้างนะดกแหงขนาดจนได้ปีน เบิ่ง โอ้หน่อไม้สับลาบอยู่เออเล่นมุ่นเข้าไปเอาเลยตัวนั้นนะ
คนละสับดาบค่ะ
อือเฮ็ดจังไหนซะ เออเล่นมุ่นอู้เข้าไปรถ <laughs>
สมบัติเลยลิ้นเข้าไปตายแล้วมันอู้เข้าไป
โอ้ยุยมุ่นเข้าไปเลยเอาเอาลูกกูหลานกู ไปไปไปเบิ้งทุกคนไปเบิ้งนอไม้ใหญ่
คนคะคุณจะเอายังไงคะ
นอใหญ่อยู่บ่ละ
ไงเติบแล้วค่ะ
ใส่ใส่เบิ้ง โอ้โหใหญ่แหละนะ
เออ
<laughs>
โอ้ใหญ่เลยเนี่ย เออ
อ่ะบ่ได้ก็ว่ามุ่นอู้เข้าไปบ่ได้บ่ลิน
ฮักเอาเลยนะ
ห่างรถละ อวด
ได้แต่ปลายมันค่ะอ่ะ
ได้แต่ป่ายมันจ้ะได้แต่ป่ายมันก็เอาบ่ได้กินแล้วนะมัน นี่ทุกคนนะใหม่งามคัก ไป งามอีหลีอีหลอกระหลอกกระเดีย งามอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียไปได้ซ้ำนี้บ่
นี่วันน้องว่าตัวตายพี่ว่าหนูว่า
อ๋อตัวนั้นเอาบ่ได้ซ้ำ
เดี๋ยวให้พักน้อง
เสียดายดิ เอาไว้นี่แหละเนาะ
ว่านะ
คำห้ายังสิขึ้นมาอยู่
แถวกลางส่วนพวกแต่มันก็
อ้อคือกัน ระวังเหยียบน้ำเด้อน้ำมันโคตรโค้ง แน่เมื่อวาน <laughs> มาแซมมันแถวนี้นะ สิว่าจังได้เอามากี่หินทุบเอาจนเวอร์จนเวิร์ดเบิดลำมัน <laughs> แต่แยกหัวเฮงอีหลี เดี๋ยวใส่แล้วบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่ะนะแถวอัน แปลว่าถ้าเสียมยังบ่มา ก็เลยเอามากี่หินทุบเอา มากี่หิน
ตอนนี้ใครก็ได้ออกไปแล้วค่ะไม่ไปต่อค่ะ
มากี่หินอันตอกลงอือ อันนี้ปลูกยางแถวนี้ปลูกแล้วแล้ว นี่เด้แถวนี้นะนี่ <laughs> ลำมันจนเวอร์จนเวิร์ดว่าซาน จะแม่นคนตอกคักตอกเน่ ตอกจนลำมันบือ มีบ่
ขึ้นขึ้นอีกวะ
ระวังเด้อ ลักหัวมันบ่ได้แน่นเด้อ อึบอ๋ออย่าเหยียบนะมันสิรุด ปูหลักหัวตัวนี้ใหญ่ดีเนาะ
เธอคือใครฉันคือ มนุษย์ต่างดาว เธอจับฉันมาทำอะไร
ไปไป
ฉันคือนางมนุษย์ต่างดาว
นานุชบ่
ไหนถ้ากอดแล้วเนี่ยสู้ขึ้นไปบ้างวะ
ไม่มีจ้า
สวนเผานะ
บ่มี บ่มีข้อไม่โอ้ก่อนนี่บักใหญ่นึง
อ่ะไหนนะ
แต่บ่มีแน่
นี่มันท่านเองนะ
ไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่อะไรล่ะ
อ๋ออยู่ข้างในปุ๊ หาไม้มาเกาะ หาถือไม้มาเกาะ ทำไมกระซะ ไม้กระซอกกระซะอึ๊บ
หน่อใหม่กระชะหน่อใหม่กระชะ
อึ๊บ ดึงเครือก่อน ยามไปเกี่ยวต้นยาง
อู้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 มันก็กลกูค่ะ
ฮั่น
มันเนี่ย
ดึงเครือนี่ละนี่
ปานวนเอ๋ย
อืมมึงได้มือฝน
นวลกับอะไร
อันนี้แถวโคแถวห้อง
นอนมันมือน้อยอ่ะนวลมีเหงาไหม
ใส่มือน้อยมือใหญ่คือบอกไม้ก็เอาอุ้ยมันอันนั้นอ่ะนะ มันคือแมงแมง
แมงตรงไหน
ถ้าแมงนะบ่เอา มันคือแมงแมง
โอ้เราไม่ได้ทุกคนเราไม่ได้เนอะ
มีหน่อไม้ลายน้ำบ่ สิเหลือ
แข็งแล้ว
มันแข็งแล้วบ่ แม่นมาก่อนหน่อไม้ลาย
โอ้เราไม่ได้ทุกคน
มีหน่อไหม
มีแล้วยัง
โอ้โอ้มุนเข้ามุนเข้าเอา มุนอูอูเข้าไปเลย
ขึ้นนี่เดี๋ยวได้คนตัดอยู่นี่นะ
เอาแบกมาเออจะแบกโต ป้ามึงได้เครื่องปลูกเพิ่น อันแตงโมหมกบวบแล้วก็ บวบแตงโมเออมันมีแต่ มันอยู่นอกหัว มันเห็นมันแปลน
เข้ามาหน่อยสินะ
สิทาสิทา สิทากะคงเอ้ย
กันจ้า
ผู้น้องหมาก็ได้ น้องหมาเข้ากองเนี่ยน้องหมา สาวคุณหนู อืมเพิ่นน่ะบ่ได้นอนขี้ดินเด้อนางนี่ปะ นางขาวๆนี่ เพิ่นนอนเทิงเฮือนพุ่นน่ะ เอามุนเข้าไป มุนเข้าไป ผู้แดงแดงผู้แดงจะหวายอยู่ เห็นนะบอยลิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เป็นพี่เลยเนี่ย ไปต่อ <laughs> ตื่นม่วงเจ้าของม่วงเจ้าของอยู่ข้างหลัง ตื่นอ้านี่เดี๋ยวมีสองลำ มาหาแบกลังหัว ไปเฮ็ดขาหมักทั่ว เฮ้ยเมื่อเด้ เตอมีแต่น้ำ พี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ น้ำกับน้ำกระสะน้ำความหลาย เออ เออ เมื่อยคัก มีแต่มาขี้หินป้า นี่ก่อนไม้ ก่อนไม้อันยังอันนี้ ฮะ
ไม้ไล่
บอ
หน่อไม้ไล่
ไม้กระสะ
หน่อไม้ไล่
แม่นบ่ เออ มันยังหมดทางออกนี่ นี่ หน่อไม้ได้ แม่น <laughs> มี เออ นี่ลำนี่น้อยนี่ความเป็นตะแพงนี่ เนาะ ไม่ให้รักคาหมักทั่วนี่
พี่นาบอกนึกตัวไว้เอาตัวเป็นเอาไว้ตายอึดนี่
น้อยๆนี่รู้ก็เป็นตะแพง อูดรู้ออดรอดอยู่ มาทางพี่น้องละ
ข้างพี่ก็เป็นตะแพงให้นี่นี่น้อยตัวนี้อ่ะเนี่ย
โน่มันน้อยเกินไปอ่ะนะ
น้อย
หนูนี่
นี่นะนี่สามสี่ลำนี่
นี่ทางหลังเอ้ยลินอันนั้นอันนั้นพ้น
นี่นะนี่สองสามลำนี่
อย่าไปตัดโลเลนะ
เห็นอย่างเห็นมัน
ไปไปตัดน้ำเอ้ยผู้ไปเร็วๆ
เฮ็ดเพีย
เห็ดดำดำ
เห็ดโบแมนเห็ดแบนมาบ่
เฮ้ยมันเป็น ดอก เห็ดดำ
ไปเบิ่งมาเลย
ดอกเลย เห็ดดำๆเห็ดเนี่ย
เฮ็ดดำๆไปไหนพี่
เห็ดมันเป็นสีดำ
เออ
อ่ะตัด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 
ดอกไปได้
อ้าวบอลมัน
แม่นเฮ็ดพึ่งบ่
แต่ก็จบเพียงซ้ำนี้เนาะทุกคน
พึ่งเฮากระทอ
เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆถ่ายให้เบิ่งอีก
นี่เห็นมันเป็นสีแดง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนเลย
ไปข้านกันจ้า
มาตัดมาตัดค้างหมักทั่ว นี่ ตัดกล่องไว้กล่องไว้แล้วก็เอารถมาแก้เอา ฮะ มันใจรถนางแต่น <laughs> รถกำลังถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมา เดี๋ยวถ้าเบื้องต้นน้อยเอาขึ้นรถ ฝนตกแห้งเออทางภูฝนมาตกว่ะ ข้ากระเดียบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบนในป่า มาทงไงทงงาก็คิดฮอด ภาพเก่าๆเนาะตอนพ่อตอนแม่ยังอยู่ ขนเซอร์ขนเซ่ ขนเซอร์ขนเซอร์ ยุงกินหน้าอึ๊บ เพิ่นถอยเพิ่นกำลังหนก้น หนรถนางแตนมา เดี๋ยวเธอเบิ่ง เธอเบิ่ง อาเย็นมาปูบักทั่วเด้อมาเฮ็ดคามบักทั่วเด้อ นี่นะ หนทางขึ้นเออหนทางแถวนี้บ่ยากว่ะ นี่แถวนี้ นี่ไอ้อยู่คนแล้ว ผู้ตัดก็ตัดผู้คนก็คน อันนี้เรียกไม่รู้ เรียกทางก็อยู่ดู ไวๆ คนขึ้นรถนางแตน แตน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  นะ ว้าวพี่น้องมือนี้มาค่ะ ได้เห็ดปวกจ้า ว้าว มาหาเห็ดอยู่ในป่า ฝนตกมาหาเห็ดป่า ว้าว ว้าวไปต่อทุกคน ได้จักดอก หึ ข้ามไปใส่อันใส่ ก็มู่เห็นนะมู่เห็นตัวนั้น อ่ะบ้อง น้อยๆขับรถนางแตนเป็นอย่าฟ้าวลูกเอา
แม่นี่ไผ่มาขึ้นน้ำมันเขาขึ้นผู้เดียวนี่อย่าตั้งลงเอาไส้รถตั้งนะ
เอาไส้ในรถหาว
ไปรถ นะจ๊ะ สบับมีชอบชอบ
ไป
ไป
ไปเลย คุณนะ อย่าบังน้อย
ต้องแฟนต้องเลี้ยงเลยนะ
น้อยอย่าบัง คุณนะน้อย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 ขับรถนางแตน
ไปกับมาขึ้นน้ำมัน เหลือแค่ข้าง
มันรีด มันรีดเอา แค่แนมซ้ำลูกน้อยเอา โอ้ ตายเลย คือง่ายจังผู้ขับรถ ฮะ หายกัน